ครับสวัสดีครับวันนี้ผมดวงดีมากครับได้เจอโปรโมเตอร์ครับผมต่อยตั้งแต่เด็กๆนะครับผมตั้งแต่สมัยผมเด็กๆครับผมช่องเจ็ดสีครับนะครับตั้งแต่เวทีช่องเจ็ดสีตอน30กิโลนะครับหลังคู่เอกนะมาเจอพี่เดียพอดีครับพี่เดียเกียรติเพชรนะครับผม วันนี้ผมก็จะมา ถามพี่เดียสักหน่อยว่าพี่เดียลืมผมหรือยัง ได้มีโอกาสได้เจอพอดีได้เจอพี่เดียนะครับผมเกิดได้เพราะช่องเจ็ดนะครับคนรู้จักผมทั่วประเทศคนที่ดูมวยก็รู้จักผมเพราะช่องเจ็ดสีนะครับเดี๋ยวสิพาไปสัมผัสกันครับเด้อ โค้ชเอาเลยครับ
ไม่มึงไม่พูดว่าไงเอาว่าเอา
เอา ก็เอานี่เลยว่าเอาเลยครับเนี่ย
เอามา
เอาพี่เดียลืมวันฉลองทิ้งไหมครับ
เฮ้ยยังไม่ลืมเลยแต่ดูพุงดิ
ทิ้ง
ดูพุงดิร้อยพุงหายก่อนแล้วมาคุยกัน
ครับผมกำลังทำร่างกายครับก็ต่อยตั้งแต่เด็กนะครับผมมันอยู่สายเจ็ดเพชรคนรู้จักผมก็เพราะช่องเจ็ดสีพ่อป๋าครับผม
ฮะ เอ้าเหรอผมไม่รู้จักคุณเลยผมรู้จักเมืองไทยเมืองไทยมานี่ดีกว่าผมรู้จักเมืองไทยคนเดียว
ได้
เมืองไทยมาโชว์ตัวหน่อยเมืองไทย เนี่ยผมรู้จักคนนี้คนเดียว
น่ลืมกันแล้วลืมกันแล้วนี่ก็คือพี่เดียนะครับผมเกียรติเพชรนะครับผมที่ครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็ฝากหน่อยนะครับผมฝากติดตามในช่องแฟนเพจ นะครับบ้านพลเมืองดีนะครับผมศึกเกียรติเพชรก็ไปดูไลฟ์สดมีแทบทุกวันใช่ไหมครับพี่เดีย ครับนี่ก็ทางนี่ก็คือโปรโมเตอร์ของผมนะครับผมเกิดก็เพราะโปรโมเตอร์ผมนะครับนี่ผมก็จะเบิกค่าตัวล่วงหน้าก่อนสัก 20,000ได้ไหมครับพี่เดีย
เฮ้ย อันนี้เราคุยกันไม่ลงตัวแล้วนะ
เบิกพี่เดียก่อนสัก20,000ได้ไหมครับ
ตอนนี้คุยไม่ค่อยลงตัวแล้วเนี่ย
ยังไงพี่เดียก็ไม่ลืมใช่ไหม
ไม่ลืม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 
ไม่ทิ้งนะครับไม่ทิ้งพี่เดียไม่ทิ้งแล้วก็ป๋าก็ไม่ทิ้งผมด้วยนะครับก็ทำร่างกายก่อนนะครับพร้อมเมื่อไหร่เดี๋ยวจะไปหาพี่เดีย
ไม่ไปโอเคโอเคโอเค
ครับผมสวัสดีนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่เดียครับ
ครับสวัสดีครับ
เล่นง่ายเล่นได้ได้ชัวร์ต้องออโต้ R1 เย้